อยู่ในจักรวาลเลยไม่รู้ว่าโลกเกิดอะไรขึ้น
จริงๆกังวลใจไหมคะแบบเออมันจะแบบ
เป็นวิวาทอะไร
เหมือนวิวาทไม่จบอะไรเงี้ยแม่
ไม่มีอะไร
ถามเรื่องดราม่านิดนึงนะ
อาเชิญเลยค่ะ อะไรเอ่ย
พอดีมีเกี่ยวกับเรื่อง
มีประเด็นค่ะ
ทาง
Organize อะค่ะ
ทีม organize ทีมทำ production
Organize ทีเอ็ม Center ค่ะ
ค่ะทำไมคะ
มี
ที่มี
มีการเปลี่ยนมือค่ะเขาเลยแบบว่าเออ
มีการเปลี่ยนมือจากอีก way หนึ่งมาเป็นอีก way มาเป็น way นี้อะไรเงี้ยค่ะ
มาทำมาทำให้เวทีนี้ค่ะ
เดี๋ยว ซีอี โอ เจ้าของเขาจะมาหาแม่
ค่ะ
อืม ค่ะ
ก็จะมาอีกสองวันเนี่ยแหละเขาโทรเข้ามาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
จริงๆคือเคยทำงานร่วมกัน
อืม
ก็คือคุณบีอริยะพนมยงค์นะคะตั้งแต่คุณบีอยู่ที่เดิมที่ช่องสาม
ค่ะ
ก็ก็โทรมาจริงๆก็รู้จักกันเคยเดินทางกันไปต่างประเทศหลายๆครั้งแล้วก็ไปขายละครกันอยู่แล้วก็โทรศัพท์มาก็ขอโทษขอโพยเราอะว่าไม่อยากให้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นซึ่งจริงๆเราไม่ได้มองเป็นเรื่องเลยนะ
ค่ะ
ว่าเราก็มารู้ตอนที่เขาโทรมาโทรมาเรื่องอะไรครับคุณบีเขาเล่าให้เราฟังแล้วก็อ๋อแล้วคะโอเคขอบคุณค่ะมาเมื่อไหร่คะ ก็เดี๋ยวมาสัปดาห์นี้ก็มาเจอกันก็วางแค่เท่านั้นเองไม่มีอะไรเลย
แล้ว
ก็คือทางทาง
แล้วอย่างการการได้มาของ
ทีมนี้
Organize ครั้งนี้ทีมเนี้ยค่ะที่คุณแอนได้มายังไงพอพอ
ออกเป็นทีมงานกรรมการผู้จัดการของบริษัทหา
ค่ะ
แม่มีพนักงานเรียกได้ว่าทั้งผู้บริหารด้วยประมาณเกือบพันคนนะเพราะเรามีสิบห้าบริษัทใช่ไหมคะมาไม่ถึงมือเราหรอก
อืม
พอเราเราเห็นอีกทีหนึ่งก็คือว่าคุณบีก็โทรมาแล้ว
ค่ะ
นะคะแล้วก็ด้วยความเป็นเจน t l e แมนของเขาเขาก็โทรศัพท์มานะว่าไม่อยากให้เกิดเรื่องอะไรแล้วก็ถามเรื่องอะไรคะ
อ่า
ไม่แน่ใจแล้วก็ฝากเบอร์วางไว้อะวันกว่าถึงจะได้โทรกลับนะ
อืม
ถามเลขาบอกว่าถามกลับนิดนึงว่ามีเรื่องอะไรไหมคะ ถ้าถ้าไม่ได้สำคัญใช่ว่าจะมาสวัสดีปีใหม่ต้องรอปีหน้า
อืม
ก็บอกสำคัญค่ะมีเรื่องแล้วก็รับโทรศัพท์เราก็เพิ่งรู้จักเขาจริงๆก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรสำหรับเราเลยเขาก็หา vendor กันแล้วก็ vendor ก็ โทรศัพท์มาคุย ว่าก็ไม่อยากให้มันมีเรื่องวิวาทอะไรกันแล้วก็บอกก็ไม่ได้มีประเด็นน่ะ
แสดงว่าคุณเบียร์ระยะได้เล่าทุกอย่างให้พี่แอนฟังหมดแล้ว
เล่าในระดับหนึ่ง
ค่ะ
ว่าว่าเขาก็เคยรับใช้ที่หนึ่งแล้วคือวันนี้เขามารับใช้ตรงจุดนี้เขาก็ยินดีที่เขาได้รับเกียรติจากเรา
อืม
แล้วก็บอกว่าก็เป็นทีมงานเรานั่นแหละนะคะกรรมการผู้จัดการเราแล้วก็คือผู้บริหารเราก็จัดสรรมาน่ะ
อืม
นะคะคุณบีก็มีความสามารถอยู่แล้วกับทางทีมงานทุกคนนะคะก็ก็ขอบคุณค่ะที่มาร่วมงานกันก็จบแค่ตรงนั้นพูดสั้นๆ
แสดงว่า
แต่เขาจะมาสวัสดีโดยการเอาเอ่อของขวัญมาเซ่นไหว้มั้งสวัสดีปีใหม่ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คงนั่งคุยกันระยะยาวว่าทำอะไรกันได้อีก
อืม
ก็คงถามก่อนว่าเขาทำอะไรบ้างอ่ะยังไม่รู้จักบริษัทเขาเลยพูดตรงๆว่าเขาทำอะไรแต่รู้สึกเขาอยู่ในมหาชนเหมือนกันนะ
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าฟังไม่ผิดนะคะ
พี่แอนมีโอกาสได้เห็นอีกอีกอีกฝ่ายหนึ่งเขาเหมือนออกมาโพสต์ข้อความไหมคะ
โพสต์
ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
ที่แบบว่า
เชิงแบบว่าโดนดึงทีมมาโดนช้อนทีมมา
ว่าเหมือนแบบโดนช้อน โดนช้อนทีมไปอะไรเงี้ยหลังจากที่ทำร่วมงานมาเป็นสิบปีแล้ว
ไม่รู้เลยค่ะ
แต่ว่าโดนอีกเวทีนึงช้อนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ในจักรวาลเลยไม่รู้ว่าโลกเกิดอะไรขึ้น
โอ้
<laughs>
ครับ
โอ้แบบจริงๆกังวลใจไหมคะแบบเออมันจะแบบ
เป็นวิวาทอะไร
เหมือนวิวาทไม่จบอะไรอย่างเงี้ยแม
ไม่ไม่มีอะไร
แบบว่าแบบ
่
เรื่องไม่เป็นเรื่อง
สงครามยังไม่จบเลยแม่
ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะ
ค่ะ
ไม่เป็นเรื่อง ไม่เป็นเรื่อง มันไม่เห็นมีอะไร ใช่ไหมคะ
เออ
ค่ะ
Force for Good วันนี้มงกุฎของเราคืออะไรคะ เปลี่ยนแรงกดดันให้กลายเป็นแรงผลักดัน
อืม
ใช่ไหมคะ จะมีคลื่นฝนลมทะเลอะไรมาฉุดอะไรก็แล้วแต่เพชรก็ยังเป็นเพชรค่ะ
จะมีงูพิษด้วย
แต่จริง
<laughs> อยู่ด้านล่างสุดเขาคิดขึ้นมาได้เนอะเออ อะไรก็แล้วแต่อาจจะ เป็นอุปสรรคของชีวิตน่ะ เล็กๆน้อยๆมากระทบกระทั่งก็ผ่านพ้นได้น่ะ
ค่ะ
จริงๆพี่แอนไม่
แล้วเราก็เป็นเพชรอยู่ข้างบนได้ที่สุดค่ะ
แสดงว่าเราไม่ติดใช่ไหมคะว่าเขาเคยทำให้อีกเวทีนึงแล้วมาทำให้เวทีเรา
อืม
ไม่ได้ติดอะไรแล้วเขาก็พูดจาเขาพูดสั้นๆนะเขาบอกเขาเป็นสุภาพบุรุษพอที่ที่เขาจะรู้ว่าควรต้องปฏิบัติอย่างไร
อืม
แล้วเขาก็ชื่นชมในตัวเรา
อืม
ชื่นชมงานของบริษัท แล้วเราเคยทำงานด้วยกันอยู่แล้ว
อืม
ก็ก็เคยขายละครด้วยกันอยู่แล้วเพราะคุณบีก็เป็นผู้บริหารช่องสามแต่ก่อน
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็มาดูแลบริษัทนี้ เพราะฉะนั้นเราก็เห็นฝีมือกันอยู่
อืม
ก็ก็ฟังก็ได้แต่ข่ายอย่างเดียวเลยนะ
นะ
แล้วก็รีบไปประชุมต่อ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันนะคะ วางสายเท่านี้ละจบแล้วไม่มีอะไรเลยค่ะ
อืมอ่ะคุณแม่ค่ะปีนี้ฉายามา
แม่เห็นแม่เห็น ฉายา
ฉายา
แล้ว เป็นฉายาคุณแม่กับขออนุญาตพี่ณวัฒน์ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็น
เอ่อ
คู่คู่กัดสะเทือนมง
สะสะเทือนมง
เออ
ฉายาฉายา
เป็นแฟนมหาชนโหวตให้ค่ะแม่
ฉายาคนบันเทิง
ยังไงดีคะ
ฉายา
ปีนี้ค่ะ
จะมีไปทำไมอ่ะ
คนบันเทิงปีนี้ พี่แอนเข้ารอบ
เป็นเป็นสีสันค่ะแม่แม่เข้ารอบค่ะ แม่เข้ารอบ top สิบค่ะ
แม่เข้ารอบ top สิบนะคะ
คู่กับพี่ณวัฒน์เลยค่ะ
สวยเลยค่ะแม่
มันไม่ใช่เวทีไทยเนาะ
อืม
มันเป็นเวทีระดับโลกมันเป็นจักรวาล
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องคุย on behalf ของ เจ็ดสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา ฉะนั้นเรา ไม่ได้มองเรื่องเล็กๆอะไรหรอก นะคะ ก็สนุกดีอ่ะ มีมีดราม่าให้สื่อมวลชนได้เล่น
อืม
แต่เอาเข้าจริงๆแล้วในความชีวิตจริงๆเลยคือบริหารงาน โฟกัสของตัวเองให้ประสบความสำเร็จเถอะค่ะ ทำของตัวเองให้ดี ผลักดันตัวเองให้สำเร็จ โดยการทำในสิ่งที่ดีให้กับโลกให้กับสังคม เขาเห็นผลงานเราเอง
อืม
เพราะฉะนั้น จะพูดจะเมาส์อะไรสนุกสนานก็ ก็เป็น entertainment อย่างหนึ่งเนาะ
เออ
ก็ทำไปเถอะ ไม่เป็นไรหรอก เราเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณมีความสุข
ค่ะ
แต่จริงๆ
อยาก
ฉายาฉายา
ด้วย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 
อยากฝากอะไรถึง
ปีนี้
ฉายา
ฉายาปีนี้คิดคิดไหมครับว่าตัวเองจะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฉายานี้ไหมคะ อืม
ฉายาอะไรนะลูก
ฉายาดารา
คู่กัดสะเทือนมง
ผู้กัดสะเทือนมง
คู่กัด ตรง รู้สึกยังไงบ้างคะแม่กับฉายานี้
มันเป็นฉายาของวงการบันเทิงอะค่ะเขาตั้งให้
ขำดีอ่ะ
ภาพมาแล้วภาพมาแล้ว
ภาพมาแล้วค่ะแม่
อ๋อเหรอคะ
อยากอยากจะบอกอะไรถึงประชาชนที่เขาเสพฉายานี้อยู่ไหมคะเออ
เปลี่ยนฉายาเพราะว่าก็มีหลายหลายหลายคนบันเทิงค่ะแม่ก็หนึ่งในนั้นก็มีคู่ของ
ค่ะ
คุณแอน จักรพงษ์แล้วก็พี่ณวัฒน์ด้วยค่ะ
พี่ณวัฒน์
อ๋อ <laughs> เหรอ
อืม
คือจริงๆมันทำให้คนมองได้ว่า มี
มีความบันเทิงเกิดขึ้นจากคู่เรา
มันอ่าฮะมีความบันเทิงแล้วก็ตีกันด้วยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ จะทำอะไรทำเลย
อืม
อยู่เฉยๆของเราอยู่บอกแล้วเราอยู่ในจักรวาลเราไม่รู้ว่าบนโลกเกิดอะไรขึ้น <laughs> เป็นความบันเทิงของทุกคนก็ทำเถอะค่ะเพราะในความเป็นจริงเราอยู่ของเราสวยๆแล้วเราก็ทำงานของเราด้วยคุณภาพนะคะคู่แข่งมันคงต้องมีหรือเราไม่ได้มองว่าใครเป็นคู่แข่งเลยนะในชีวิตจริงๆนอกจากตัวเราเอง
ไม่ติดใช่ไหม
เราคือตัวตนเราเองที่เราต้องแข่งกับตัวเรา ข้ามจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งบอกพอล่าบอกเอมี่อยู่เสมอบอกว่า พอเรามาอยู่กับฉันเนี่ย แข่งขันกับตัวเอง ยี่สิบกว่าปีอยู่ตั้งแต่รุ่น President คือประธานาธิบดีทรัมป์แล้วก็มาอยู่กับ Endeavor ไอ เอ็ม จี พอเรามาอยู่กับฉันเนี่ยเธอสังเกตว่าฉันเป็นคนทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะตลอด แบบทำงานบ้ามากเพราะฉะนั้นเนี่ยแข่งกับตัวเอง และที่สำคัญคือคนทั่วโลกก็เขาก็นับถือศรัทธา เจ็ดสิบเอ็ด ปีของเราอยู่แล้วฉะนั้นทำตัวเองให้ดีจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งไป the best version ให้ได้แล้วทำยังไงเพื่อให้ generation เนี้ย รักในตัว universe ซึ่งมีอายุยาวนานถึง เจ็ดสิบเอ็ด ปีให้ได้การแข่งขันกับตัวเองสำคัญที่สุดค่ะ ฉะนั้นฉะนั้นมันจะเกิดดราม่าอะไรแต่ละประเทศมันเกิดหมดแหละ
คุณแอนไม่ติดกับฉายานี้ใช่ไหมคะ
ไม่มีปัญหา ไม่ติดไม่มีอะไรแต่จริงๆคือเพิ่มไปนิดนึงได้ไหมว่าสวยที่สุดด้วย
สวย สวย
โอเค
อ่ะสุดท้ายพี่แอนฝากช่องทางการ
อ่ะสุดท้ายฝากช่องทางการ ทางการรับชม
ช่องทางการรับชมนะคะ
รับชมด้วย
เออจริงๆแล้วคือเราฉายรู้สึกเออคือเราฉายอย่างนี้ค่ะเอาใหม่ เราฉายทั้งหมดนะคะช่องทางการรับชม คือทั้งหมดสาม การประกวดเลยคือหนึ่งว่าด้วยตั้งแต่ Prelim นะคะรอบ Prelim กับ National Costume เป็นวันที่สิบเอ็ด มกราคม เดือนมกราคมปีหน้าแล้วนะคะคืออีกหนึ่งเดือนที่จะเกิดขึ้นหมายความว่าสิบเอ็ดอเมริกาแต่ว่าต้องเป็นเช้าวันที่สิบสองเรานะฮะแม่ก็จะอยู่ในงานตลอดในฐานะที่เป็นเจ้าของงาน
ค่ะ
ซึ่งการไปที่นิวออร์ลีนส์เนี่ยไปตั้งแต่ต้นปีละ แล้วก็ทีมงานที่นู่นเนี่ยประมาณหลายร้อยชีวิตมาก ที่ที่เป็นทีมงานของนิวยอร์กเราแล้วก็คือทีมงานที่ทำงานให้เราทั้งหมดเนี่ย การจองตั๋ว คนหลายหมื่นคนมากที่ไปอยู่ที่นิวออร์ลีนส์โรงแรมเต็มหมด
อืม
ตั๋วนี่คือขายจบตอนแรกคิดว่าสี่วันจบจริงๆเอมี่โทรศัพท์มากับพอลล่าบอกว่าสามวันจบแล้วคุณแอน
โอ้
ขายหมดเกลี้ยงเลยเป็นหมื่นคนนะ
ค่ะ
แล้วก็จองโรงแรมก็หมดเกลี้ยงเพราะฉะนั้นก็กราบขอบพระคุณมากค่ะในในความกรุณาตรงจุดนี้ ใครที่ไม่ได้ไปดูก็ฉายซึ่งซึ่งแม่ก็จะอยู่ในงานตลอดแล้วก็นั่งดู observe ทำความเข้าใจทั้งหมดนะคะ กับ นางงามทุกคนที่มาจากทั่วโลก แล้วก็ National Director คือคนที่เป็นเจ้าของเวทีของแต่ละประเทศซึ่งหลายๆคนอยู่กับเรามาตั้งสามสิบปีเนี่ยก็ไม่ไปไหนเลยเพราะฉะนั้นก็ฉายวันที่สิบสองตอนเช้า แล้วก็วันที่ สิบสี่ คือ Final Competition ที่นู่นกลางคืนใช่ไหมคะ ที่นี่ก็เป็นตอนเช้า
ห้าชา
สิบห้า เช้าทั้งหมดฉายที่ เจ เค เอ็น สิบแปด หมดเลย และการฉายที่ เจ เค เอ็น สิบแปด ก็จะเป็น standard นะ เพราะเนื่องจากว่าเราสัมปทานมาจากรัฐบาลก็เป็น standard แต่ High Def เรามีค่ะ เรามีอีกช่องหนึ่งคือ เจ เค เอ็น ซี เอ็น บี ซี ก็เป็นตัว High Definition ซึ่งอยู่ใน box ของ เอ ไอ เอส Play กับ สาม บี บี ใช่ไหมคะ แล้วก็คือเข้าไปดูได้ เป็นเป็นรูปนกยูงอะนะคะ เป็นเป็นช่องเกี่ยวกับข่าวเศรษฐกิจนะคะ การลงทุนชัดสวยงามมาก มีอีกช่องทางถัดไปค่ะ คือโซเชียลมีเดีย ของ เจ เค เอ็น สิบแปด กับของตัว Miss Universe อยู่แล้วทั้ง YouTube Facebook นะคะ เดี๋ยวก็มีข่าวมาใน ไอ จี ใน TikTok ออกมาเป็นคลิป short อยู่แล้วแล้วก็ Twitter แล้วก็สุดท้ายเนี่ย ก็คือว่าการปิดโรงภาพยนตร์ดูเลย ซึ่งจะมีpartner คนไหนบ้าง ขอบคุณมากที่ให้เกียรติแล้วมาร่วมมือกันนะคะ ก็มีหลายเจ้าเหมือนกัน แล้วก็คือยึดแต่ละหัวเมือง เพราะฉะนั้นคุณสะดวกตรงไหนก็เดี๋ยวมีการประกาศ คุณก็ไปดูที่นั่นได้ค่ะ จะได้มาเป็นจักรวาล member ด้วยกันมาเป็นสาวกจักรวาลด้วยกันเนาะค่ะ
คะขออนุญาตถามเรื่อง
จ้า
รอบเอ่อชุดประจำชาติกับรอบ prelim ค่ะ จะเป็นซื้อบัตรหรือว่าเป็นให้ให้ชมฟรี
ค่ะ รู้สึกว่าเป็นซื้อบัตรเหมือนกันเนาะซื้อบัตรเหมือนกันหมดนะ
ทั้งสามรอบใช่ไหมคะ
แล้วแล้วรู้สึกเต็มหมดแล้วใช่ แล้วแล้วเขาก็โชว์ตัวเลขให้ดูหมดเรียบร้อยอู้ตายตายมหัศจรรย์มาก ปีนี้ดีมากค่ะ
ค่ะมีโอกาสไหมคะกับ Secret Scene บางทีพี่พี่แอนอาจจะอัปเดตผ่านทาง Twitter ตัวเอง แล้วก็
มี
ให้แฟนๆได้ได้เห็นกัน
ไปไปแม่จะมีแบบว่าอะไรเนี่ย แล้วก็ให้ดูทวิตเตอร์มาแบบนั่งนั่งอยู่
อ่า
เออ ฉันคิดว่า
อ่า
อ่า
spoil เบา
แม่จะ
บอยเบา
แม่จะแอบจะถ่ายนางงามแต่ละประเทศทุกประเทศมีลงแบบว่าทวิตเตอร์
ๆมีมีเพราะทุกคนก็อยากจะเจอแม่อยู่แล้วแล้วเราก็จะมีวันประกวดเอ่อเขาเรียกว่าก่อนประกวดคือเป็นวัน
เออ อ่า รอบทำ
town hall นะฮะ
ๆค่ะ
เป็นวันที่เจ้าของ มาเจอกับลูกค้าทุกคนก็คือ National Director ของแต่ละประเทศ ซึ่งก็คือร้อยกว่าประเทศทั่วโลกมานั่ง หนึ่ง ปีเจอกันหนึ่งครั้งก็จะให้สุนทรพจน์ แล้วก็คือพูดคุย welcome ทุกคนเข้าสู่ Universe Family นะคะก็เป็นครอบครัวจักรวาลเดียวกัน ทุกคนทำหน้าที่ดีมากในการส่งตัวแทนนางงามของแต่ละประเทศมา วันนี้ขอบคุณมาก เลี้ยงข้าว นั่งพูดคุย แล้วก็ฟังเราฟังพอล่า ฟังเอมี่ ทั้งทีมงานเลยว่าปีหน้า Direction จะเป็นยังไงนู่นนั่นนี่ มันเป็นการ train ไปในตัว มันเป็นการฟังความคิดเห็นทางธุรกิจไปในตัว เป็นการอัปเดตแต่ละประเทศไปในตัว สนุกมากมากๆนี่จะไปอยู่อเมริกาเกือบเดือนนะเนี่ย
อยากไปด้วยค่ะ
แล้วก็แบบไปนิวยอร์กต่อแบบยาวเลยอะ่ะ
ว้าว
แล้วก็แบบไป Good Morning America Ryan Kelly ไปสัมภาษณ์กับ เอ็น บี ซี Universal ไปสัมภาษณ์กับ ซี เอ็น บี ซี ไปสัมภาษณ์กับ เอ บี ซี ไปสัมภาษณ์เยอะมาก ปีนี้คือต้องพูดได้ว่าแม่จะนั่งอยู่กับทางตัวของนางงามจักรวาลด้วย แล้วบางซีนก็จะมีพอล่ามาด้วย แล้วก็คือแน่นอนว่าฉายไปสู่ทั่วโลกค่ะ เพื่อให้เขารู้ว่า เป็นบริษัทอเมริกันแต่ว่าเจ้าของเป็นบริษัทไทย อ่าเป็นคนไทยและเป็นผู้หญิงข้ามเพศด้วยให้มันรู้กันไป
สวย
โอเค
ขอบคุณ ขอบคุณนะ
พี่แอนยืนถ่ายรูปสักครู่นะคะ
love you ทุกคนนะจ๊ะ see you นะ